คุณ
ต่อแต่ต่อแต่โจ้ทิ้งโจ้ทิ้งโจ้ทิ้งตุริงตุริง
โจทิงตุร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 ิง
โจ้ทิ้งโจ้โจ้พื้นบ้าน
ถูกต้องนะครับ
อนุรักษ์กันไว้
วันนี้นะครับเราก็จะมาร้องเพลงอะไรครับท่านพี่
ไอเขาเรียกว่าเพลงเตาะแตะครับ
เตาะแตะเป็นเพลงที่พบในภาคไหนครับพี่
ภาคเนาะภาคใต้
อิทธิพลอิทธิพล
อิทธิพล
มาจากภาคใต้นะครับ แต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเนี่ยนะครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี เรียกว่าผมเกิดมานี่ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ
ไม่เห็นง่ายนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาร้องเพลงเตาะแตะ
เตาะแตะ
ร้องเพื่ออะไรครับ
โอ้อนุรักษ์สืบสาน
ถูกต้องเพราะมันไม่มีแล้ว
เรา หาไม่ได้แถวอื่นเขาจะร้องกันแต่ตามบ้านเราไม่ได้ยินเลย
ครับผม ใช่เอาวันนี้เราก็จะมาร้องเตาะแตะกันดูนะครับ
ขออนุญาตดูเนื้อ
ได้ขออนุญาตดูเนื้อนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งแต่งแล้ว
เพิ่งแต่ง
ร้องเลย
ซ้อมเพิ่งหัดเลย
ใช่ครับ
เราอยากได้อยากเป็นเนาะ
ถูกต้อง
จะได้มีไว้ใช้ต่อไป
ใช่ครับโอเค
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับ
หนึ่งการแต่งตัว
เออเออเออ
หัวจดเท้า
เออ
จัดผมเผาเข้าท่า
เออ
มีราเสียต่อแต่ต่อแต่โจ้ยทิ้งโจ้ยทิ้งโจ้ทิ้งตัวลิงตัวลิง
โจทิงตุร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 ิง
โจ้ยทิ้งโจ้โจ้
เออเออปู่ย่าตายาย
เออเออเออ
มาวันนี้
เอ้า
เออเทศกาลมีพิธี
เออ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 
เคารพคุณ
ต่อแต่ต่อแต่โจ้ยทิ้งโจ้ยทิ้ง
โจทิงตุริงตุริงโจทิงตุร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 ิง
โจ้ยทิ้งโจ้โจ้เอออาแต่งตัวน่ารัก
แน่
เออเป็นหนักหนา
เออ
จะมองดูคุณตาเออเออเออสง่าเสียต่อแต่ต่อแต่โจ้ยทิ้งโจ้ยทิ้ง
โจทิงตุริงตุริงโจทิงตุริงตุริงตุริง
โจ้ยทิ้งโจ้โจ้เออเออเอย
คุณยาจ๋าเป็นไงบ้าง
เออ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 
แข็งแรงดี
เออเออ
ว่ากินดีอยู่ดี
เออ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 
และสุขใจ
ต่อแต่ต่อแต่โจ้ยทิ้งโจ้ยทิ้งโจ้ทิ้งตุลิงตุลิง
โจทิงตุริงตุริงตุริง
โจ้ยทิ้งโจ้โจ้เออเออคุณตาคนดีเออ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 มีภูมิฐาน
เออ
มาจากกรยานหรือมอเตอร์ไซค์เออเออเออหรือบีเอ็มมาต่อแต่ต่อแต่โจ้ยทิ้งโจ้ยทิ้งครับชา
โจทิงตุริงตุริงโจทิงตุริงตุริงตุริง
โจ้ยทิ้งโจ้โจ้เออเออเออ
รักษ สุขภาพ
เออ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 
กันให้ดี
อ้าวเออเออ
อย่าได้มีโรคภัย
เออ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 
มาเบียดเบียน
ต่อแต่ต่อแต่
โจทิงโจทิงโจทิงตัวลิงตัวลิงโจทิงตัวลิงตัวลิงตัวลิงโจทิงโจโจ
เออเอออยากให้ยิ้มเข้าไว้เออ
เออเออเออ
ใจชื่นบาน
เออ
ลูกหลานยังรักเออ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 
เออ
และดูแลต่อแต่ต่อแต่
โจทิงโจทิงโจทิงตัวลิงตัวลิงโจทิงตัวลิงตัวลิงตัวลิงโจทิงโจโจ
เออเออ
ขออำนาจคุณพระ
สาธุเออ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 
รัตนตรัย
อ้าวเออเออเออ
ปกป้องตายาย
เออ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 
พ้นภัยพา
ต่อแต่ต่อแต่
โจทิงโจทิง
โจทิงตัวลิงตัวลิงโจทิงตัวลิงตัวลิงตัวลิงโจทิงโจโจ
นี่ครับเป็นเพลง
ต่อแต่ ต่อแต่
ต่อแต่ครับเพลงที่หาดูได้ยากนะครับนั้น
นึกพูดชื่อเพลงนี้นึกถึงเด็กทารก
อะยังไง
ก็ต่อแต่ต่อแต่
นะครับวันนี้เราก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้สืบสานและอนุรักษ์เพลงต่อแต่ไว้นะครับ
ใช่
เพลงพื้นบ้านวันละเพลงวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี ต่อแต่ต่อแต่โจทิงโจทิงโจทิง
ตัวลิงตัวลิงโจทิงตัวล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 ิง
โจทิงโจโจ